สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มากับเนี่ยยำหมึกยำเป็นตัวเลยพี่น้องเฮ็ดน้ำยำแล้วเอามาราดแซ่บๆพี่น้องเหมือนกันโอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาด เห็นแล้วน้ำลายแตกเนาะแล้วก็ผักเข้าก็มีเนี่ยพี่น้อง ผักคอด แล้วก็ชีหอมผักหอมแล้วก็หมาก เดลิดเนาะ แซ่บๆเรื่องกันกับผมมื้อนี้มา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  ก่อนสิกินพี่น้องก่อนสิกินก็เอาจักหน่อยครับผม โอ้ ล้างท้องจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอกินข้าวแซ่บครับผมเอ้า บ่บอกหยังหลายพี่น้อง เห็นแล้วหิว ขนมจีน บอกตรงเลยว่าคัก กึดกึดกึดได้หนวด หาเบิ่งขี้ดินพี่น้อง ข้างเทียหลังบ่ดีอะหลาย ฝีมือเมียจ๋านี่บ่ตก แซ่บ สดน้ำมา บ่อยลงเด้โดนนะพี่น้อง โดนๆไม่กินเที่ยวโอ้แซ่บหลาย เบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ สุดยอดหลายแซ่บหลาย โดนๆมากินเที่ยวนี่โอ้เบิดเลยพี่น้องมื้อนี้ เนี่ย เกลี้ยง เนาะ เอาพี่น้องมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม กับเมนูนี่ล่ะปลาหมึก ยำปลาหมึกเนาะเฮ็ดน้ำยำแล้วมาราด แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้เป็นฝีมือเมียจ๋าครับผม <coughs> จังใดจังใดก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้ มาตอมเถอะเด้อฝูงบินต่ำนี่จังใดจังใดก็อย่าลืมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป็กก่อนแดกครับผม เอา สำหรับมื้อนี้แล้วเป็กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ